มาเร็ว กินอันนี้แหละ ไม่กินเลย เนี่ย เห็นไหม กินแต่อาหารเปียก ไม่มีสปอนเซอร์หรอกนะ หนูมากินแต่อาหารเปียกแบบเนี้ย มา ลงมา มาเร็ว พาไปกินอาหารมาเร็ว มาเร็ว จะกินแต่อาหารเปียกได้ยังไง หนูต้องกินอาหารเม็ดด้วย เลือกกินไม่ได้นะ ใครก็ให้เลือกกินแบบนั้นล่ะ มาเร็ว มาลงมาเร็ว มา มา ลงมา มาเร็ว จะกินแต่อาหารเปียกไม่ได้นะหนู อาหารเม็ดก็กินได้ เมื่อก่อนหนูยังกินเลย มาลงมา มา ไม่ต้องงอนหรอกมาเร็ว ดูทำหน้าสิ อืม มาเร็ว อืม ตามสไตล์เขาอีกแล้ว มาเร็ว มาเร็ว อาหารเปียกไม่มีแล้ว ไม่ได้ไปซื้อแล้ว มีแต่อาหารเม็ดนะ เอามาเร็ว อืม มาเร็ว กินอันนี้แหละ มาเร็ว มาเร็ว ไม่กินเลย ร้องหาแต่อาหารเปียกเนาะ ลงมาข้างล่างมา อ่าลงมาเร็ว ลงมา ลงมาเร็ว โดดมาเร็ว โดดลงมาเร็ว มากินข้างล่างนี่มา โดด โดด เออ เก่ง มา ถอดปลอกคอออกด้วยมาเร็ว ปลอกคอออกมา เดี๋ยวเปื้อนมา เลือกกินเนาะเดี๋ยวนี้ จะกินแต่อาหารเปียกเลย ไม่ไหวหรอกมั้ง ทีหลังไม่เลือกกินแล้วนะ อืม บ่นหน่อยไม่ได้เลยนะ งานก็ไม่ได้ทำเนี่ย กินกินกับนอน ยังมาเลือกอีก อืม กินไม่หมดโดนตีนะ ใครกินไม่หมดอ่ะ อืม อิ่มแล้วหนีแล้ว กระโดดหนีแล้ว อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ กินหมดไหม ทีหลังไม่เลือกกินแล้วนะ อิ่มยัง อืม ปิดตาหูฟังนะเนี่ย ดูท่าไปแล้ว น่า เห็นไหม ทำท่าแบบปิดตาแล้วก็หูฟัง อืม เดี๋ยวสักพัก ไปแน่นอน หลับแน่นอน เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ตามสูตรเลยครับ นั่งเงียบๆ ทำตัวนิ่งๆ สักพัก ล้มตัวนอน หลับยาวเลยทีนี้ ตามสูตรของเขาเลยครับ อือหือ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องสลิดด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ อืม น้องหลับแล้วครับ สวัสดีครับ